เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal สื่อของอเมริกาออกมาเปิดโปงโดยอ้างข้อมูลที่มาจากเจ้าหน้าที่ของสหรัฐ ระบุว่าจีนได้ไปทำข้อตกลงกับคิวบาเพื่อที่จะเข้าไปสร้างฐานปฏิบัติการลับบนเกาะในคิวบา ซึ่งจะทำให้จีนสามารถสอดแนมฐานทัพและการสื่อสารของกองทัพสหรัฐ ที่อยู่ในรัฐฟลอริดา โดยฐานทัพนี้อาจจะอยู่ห่าง ออกไปแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้น รวมถึงการไปสร้างฐานปฏิบัติการลับที่คิวบาเนี่ยจะทำให้จีนสามารถสอดแนมฐานทัพในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐได้ด้วย นี่เป็นรายงานข่าวที่ออกมาเปิดเผยโดยสื่อสหรัฐโดยอ้างข้อมูลของเจ้าหน้าที่อเมริกันนะครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะว่าภูมิภาคทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐเนี่ยมีฐานทัพตั้งอยู่หลายแห่ง เท่ากับว่าถ้าข้อมูลนี้เป็นเรื่องจริงจะกระทบต่อความมั่นคงของสหรัฐ กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งกำลังมีความระหองระแหงงอนแง่นกันอยู่มาก โดยหลังจากที่มีการเปิดเปิดเผยเรื่องนี้ออกไปนะครับทั้งรัฐบาลสหรัฐแล้วก็รัฐบาลคิวบาต่างออกมาปฏิเสธรายงานของ Wall Street Journal กระทรวงการต่างประเทศคิวบาออกมาระบุว่ารายงานข่าวชิ้นดังกล่าวเป็นเรื่องโกหกที่ถูกกุขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายและเป็นข้ออ้างในการยกระดับมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเพื่อบั่นทอนเสถียรภาพของคิวบา ขณะที่สหรัฐครับนายจอห์นเคอร์บี้โฆษกทำเนียบขาวออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าเห็นรายงานข่าวชิ้นนี้แล้วไม่ตรงกับความเป็นจริงแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าข้อมูลใดในข่าวที่ไม่เป็นความจริง นอกจากนี้นายเคอร์บี้ยังยืนยันด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาสหรัฐก็มีการตรวจสอบและก็จับตาความเคลื่อนไหวของจีนในภูมิภาคอย่างใกล้ชิดมาตลอด อย่างไรก็ตามมีการเปิดเผยมาจากเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวไม่ระบุชื่ออีกรายหนึ่งครับ ที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าจีนมีฐานปฏิบัติการลับอยู่ในคิวบาเพื่อใช้สอดแนมสหรัฐหลายปีแล้ว และได้มีการปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเก้า นี้เอง รายงานอ้างเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวคนที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมยังบอกด้วยนะครับว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจะเข้ารับตำแหน่ง โดยในระหว่างกำลังจัดตั้งรัฐบาลเมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด สหรัฐเคยได้รับรายงานเกี่ยวกับการกระทำที่อ่อนไหวจำนวนมากของจีนเพื่อขยายระบบโลจิสติกฐานทัพและก็แผ่ขยายอิทธิพลทั่วโลกรวมถึงการตั้งศูนย์รวบรวมข่าวกรองในคิวบาด้วย นี่ทำให้เรื่องที่จีนแอบไปตั้งฐานปฏิบัติการลับในคิวบากลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ผู้สื่อข่าวได้สอบถามถึงสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวออกมาพูดไปที่สถานเอกอัครราชทูตจีนณกรุงวอชิงตันดีซีแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆนะครับเจ้าหน้าที่สถานทูตจีนตอบเพียงว่าเป็นไปตามถ้อยแถลงของกระทรวงการต่างประเทศจีน ที่วิพากษ์วิจารณ์สหรัฐว่าชอบเผยแพร่ข่าวลือใส่ร้ายป้ายสีและแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่น ส่วนรัฐบาลคิวบาพอมีการเปิดเผยเพิ่มเติมก็ยังไม่มีการตอบสนองใดๆหลังจากที่มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดนะครับ แน่นอนนะครับย้ำว่าสิ่งที่เรารายงานไปเป็นกระแสข่าวที่มีการเปิดเผยออกมาจากสื่อในอเมริกา แล้วสื่อในอเมริกาก็อ้างเจ้าหน้าที่อเมริกัน แต่ว่ายังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ไม่สามารถยืนยันได้ว่าจีนกำลังดำเนินปฏิบัติการลับๆอยู่ในคิวบาหรือเปล่า ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับมีความเคลื่อนไหวอีกรอบเพราะว่าผู้สื่อข่าวไปถามนายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐถึงประเด็นเรื่องปฏิบัติการลับของจีนในคิวบา นายบลิงเคนได้ยืนยันด้วยตัวเองนะครับว่าได้ยินรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนรับฟังบรรยายสรุปเมื่อตอนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเข้ารับตำแหน่งแล้วโดยจีนต้องการที่จะแผ่ขยายและประคับประคองอำนาจทางทหารของตนจากระยะไกล ซึ่งประธานาธิบดีไบเดนได้สั่งให้จัดการกับเรื่องนี้มาตั้งแต่ขึ้นเป็นประธานาธิบดีใหม่ๆเพราะรัฐบาลก่อนของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ไม่มีการดำเนินการใดๆอย่างจริงจัง นายบลิงเคนยังระบุด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาสหรัฐมีการติดต่อสื่อสารในระดับสูงกับประเทศต่างๆที่กำลังพิจารณาจะให้จีนเข้าไปตั้งศูนย์ข่าวกรองในประเทศของพวกเขาซึ่งก็ดูเหมือนจะได้ผลในระดับหนึ่งเพราะการใช้วิธีวิธีทางทางการทูตของสหรัฐแบบนี้ได้ช่วยชะลอความพยายามของจีนในการแผ่อิทธิพลในต่างประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยออกมาจากเจ้าหน้าที่สหรัฐนะครับว่า ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ นายแอนโทนีบลิงเคน จะไปเยือนหรือไม่จะไปเยือนจีนหรือไม่ โดยการเดินทางเยือนจีนของนายบลิงเคนเคยถูกเลื่อนมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับหลังเกิดประเด็นบอลลูนสอดแนมจีนโผล่น่านฟ้าสหรัฐ ซึ่ง หลายคนก็จับตาว่านี่จะเป็นจังหวะที่นายแอนโทนีบลิงเคนกำลังจะเดินทางเยือนจีนเพื่อกลับไปฟื้นฟูความสัมพันธ์หรือเปล่า และการฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ว่านี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ในเมื่อมีกระแสข่าวใหม่ว่า จีนไปตั้งปฏิบัติการลับอยู่ในคิวบาประชิดกับดินแดนของอเมริกาเลย มีการวิเคราะห์แบบนี้นะครับว่า ถ้าจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนในตอนนี้ ถ้าสหรัฐจะเดินเกมรัฐบาลของประธานาธิบดีไบเดนจะเดินเกมฟื้นฟูความสัมพันธ์กับจีนนั้น จะต้องทำตอนนี้ครับ จะมีเวลาทำแค่ช่วงเวลานี้ ไปถึงอย่างมากที่สุดก็คือช่วงสิ้นปีเท่านั้น เพราะว่าถ้าขึ้นปีใหม่ของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ทุกอย่างจะเดินหน้าไปสู่การรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ที่จะจัดขึ้นในปลายปีหน้าแล้ว และถ้าบรรยากาศทางการเมืองของสหรัฐอเมริกาเดินหน้าไปสู่การรณรงค์หาเสียงแล้วเนี่ย การที่จะมาพูดในลักษณะของการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับจีน อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้สร้างคะแนนความนิยมในสังคมอเมริกันเท่าไหร่นัก เราเคยรายงานไปถึงสถิติที่เรายกขึ้นมาเป็นผลสำรวจ กลุ่มตัวอย่างชาวอเมริกันที่มีทัศนคติต่อจีนที่ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการวิเคราะห์กันว่าสิ่งที่รัฐบาลสหรัฐกำลังเดินเกมความสัมพันธ์กับจีนในลักษณะของการฟื้นฟูความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าจะฟื้นฟูจริงๆเนี่ยต้องเร่งทำตั้งแต่ตอนนี้แล้วทำให้ดีที่สุดเพราะว่ามันจะมีเวลาถึงแค่สิ้นปีเท่านั้น และปีหน้าเนี่ย ก็ต้องพูดถึงในลักษณะของการหาเสียงแล้ว นี่ก็เลยเป็นช่วงเวลาที่หลายคนจับตามากที่สุดนะครับว่าสหรัฐจะสามารถฟื้นฟูความสัมพันธ์กับจีนได้หรือไม่ แต่ในขณะเดียวกันประเทศจีนก็มีความสัมพันธ์กับหลายประเทศนะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วย ล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาจากกองทัพบกนะครับแล้วก็สำนักข่าวซินหัวสื่อของทางการจีนว่าหลีซางฟู่มนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนได้พบกับพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกของไทยณกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของจีนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ โดยนายหลี่กล่าวว่าจีนพร้อมทำงานร่วมกับไทยเพื่อดำเนินการตามฉันทามติสำคัญที่บรรลุโดยผู้นำของทั้งสองประเทศและผลักดันความร่วมมือระหว่างสองกองทัพโดยเฉพาะระหว่างกองทัพบกให้เกิดผลลัพธ์อันดียิ่งขึ้นรวมถึงรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคกับไทยและรับรองความมั่นคงที่ยั่งยืนภายในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่ต้องเผชิญความท้าทายทางความมั่นคงบางประการในปัจจุบัน สำนักข่าวซินหัวสื่อของทางการจีนรายงาน อ้างถึงพลเอกณรงค์พันธ์ที่แสดงความขอบคุณและการสนับสนุนบทบาทสำคัญของจีนในการรักษาเสถียรภาพและความมั่นคงในภูมิภาคครับพร้อมแสดงความมุ่งมั่นร่วมพยายามเดินหน้าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศและกองทัพอย่างต่อเนื่องครับ นี่แหละครับ เป็นภาพความสัมพันธ์ที่เราทำให้เห็นนะครับซึ่งที่ผ่านมา กองทัพไทยก็มีความสัมพันธ์กับกองทัพจีนอย่างที่ได้เห็นภาพล่าสุดแล้วก็มีความสัมพันธ์กับกองทัพสหรัฐนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆแล้วก็เป็นข้อที่เป็นคำถามมาตลอดในช่วง แปดถึงเก้า ปีหลังการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในยุครัฐบาลคสช.ไล่ลงมาถึงรัฐบาลเลือกตั้งหลังการเลือกตั้งปี หกสอง ที่เป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หลายคนก็มีตั้งข้อคำถามตั้งข้อสังเกต ว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง มากกว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐในระดับที่อาจจะเสียสมดุล ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับมหาอำนาจหรือไม่ นี่เป็นข้อคำถามที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ และสิ่งที่เราจะถามต่อก็คือคำถามชุดเดียวกันกับรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่คำถามนี้ก็ยากอยู่ดีนะครับเป็นคำถามที่ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะแม้กระทั่งรัฐบาลชุดต่อไปเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลพร้อมทำงานบริหารประเทศได้เมื่อไหร่ภายใต้สถานการณ์การเมืองไทยที่เป็นแบบนี้ครับ และสำนักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.